ให้ทำแบบนี้ไว้เลยนะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ความเย็นของส้มไม่ถึงค่ะ มันก็จะทำให้เกิดการแยกชั้นนะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีสูตรการคั้นน้ำส้มของเรายังไงให้อร่อย น้ำส้มคั้นสูตรฤดูหนาวค่ะ ทำไมอุ๋ยถึงใช้คำว่าสูตรฤดูหนาว เพราะว่าส้มเขียวหวาน ถ้าเกิดช่วงฤดูหนาวนะ อากาศเย็นค่ะ ส้มของเขานะจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ เราจะไปทำความสะอาดส้มกันก่อนค่ะ ส้มที่อุ๋ยใช้วันนี้ สิบกิโลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะว่า มันจะได้ประมาณกี่ขวดนะ สามารถทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้ ให้เพื่อนค่ะ เติมน้ำค่ะ น้ำห้าลิตรค่ะ ต่อเบกกิ้งโซดาตัวนี้เลยค่ะ เราจะใส่ครึ่งช้อนนะ แล้วเราก็คนนะ เพื่อให้เขาละลายเลยค่ะ และนำส้มเขียวหวานนะ ลงแช่เลยค่ะ เราจะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เราค่ะ ใช้มือนะ ถูที่ผิวเขาหน่อยค่ะ แล้วล้างขึ้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะล้างนะนี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำล้างเลยค่ะ ให้เรานะล้างค่ะสองน้ำ หลังจากเราล้างน้ำเสร็จแล้วนะ ให้เราใส่ตะกร้าแล้วพักค่ะ จนกว่าเขาจะสะเด็ดน้ำนะ หลังจากที่เราพักส้มจนสะเด็ดน้ำแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราเตรียมกระมังค่ะ แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ และคนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ หลังจากน้ำตาลทรายละลายแล้วค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปเลยนะ อุ๋ยจะใช้น้ำประมาณสี่ลิตรนะ แล้วเราก็มาผ่าส้มเลยค่ะ และให้นำส้มนะ ลงไปล้างในน้ำค่ะ ที่เราผสมน้ำตาลนะ หลายๆคนสงสัยว่าทำไมอุ๋ยถึงให้ล้างอีกรอบนึง เพราะเวลาเราหั่นนะคะ ตัวของส้มนะ ไอตัวน้ำมันหอมระเหยที่มาจากเปลือกส้มค่ะ มันจะออกนะ ไอตัวนี้เลยค่ะ ที่มันจะทำให้ส้มของเราเวลาคั้นแล้วมีรสชาติออกขมนะ แล้วทำไมถึงต้องใส่น้ำตาลทราย ตัวน้ำตาลทรายค่ะ จะเป็นตัวบล็อกความหวานของส้มเอาไว้นะคะมาค่ะ ใครมีที่คั้นน้ำส้มใช้เครื่องได้เลยนะ ใครไม่มีก็ใช้พลังงานแบบอุ๋ยได้เลยค่ะ เวลากดนะ เวลาเพื่อนกดค่ะ อุ๋ยแนะนำนะว่าเราอย่ากดและใช้แรงเยอะค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ ผิวของน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มจะออกนะคะ แต่ถ้าเกิดมาเป็นมีเป็นเครื่องนะ เครื่องเขาก็จะหมุนเลย เราแค่จับเท่านั้นนะ เขาก็จะหมุนให้เราเลย แต่เราอย่าใช้แรงในการกดเยอะค่ะ หลังจากที่เรานะ ได้แล้วค่ะ ให้เราค่ะมากรองเลยค่ะ หลังจากที่เราคั้นเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะได้น้ำส้มแบบนี้แล้วค่ะ เรามาเติมเกลือค่ะ ใส่เกลือค่ะ สองช้อนชา เราจะใส่ก่อนนะ สองช้อนชาค่ะ แล้วอุ๋ยเชื่อค่ะว่าน้ำส้มสิบโลของแต่ละคนที่ซื้อมา เวลาคั้นน้ำส้มออกมา ปริมาณต้องไม่เท่ากันอย่างแน่นอนค่ะ ทำไมอุ๋ยถึงให้ใช้ชื่อว่าน้ำส้มฤดูหนาว แน่นอนค่ะว่าส้มในฤดูหนาวเขาจะให้ความหวานอยู่แล้วนะ แล้วไม่ต้องเติมน้ำตาลช่วยเลยค่ะ สำหรับใครซื้อมาแล้วบังเอิญว่าอาจจะไม่หวาน ก็ให้เติมน้ำเชื่อมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็มากรอกใส่ขวดเลยค่ะ ขวดที่อุ๋ยใช้นะเป็นขวด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดกี่ขวด นี่ก็จะเหลือหน่อยนึงนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ เวลาปิดฝานะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นนี้ค่ะ หรืออาจจะหลายๆรุ่นเลยค่ะ จะเหมือนเหมือนกันนะส่วนใหญ่แล้วอะเวลาบิดค่ะ ใส่ลงไปแล้วอะบางคนคิดว่าเสร็จแล้วนะ ยังค่ะ ต้องให้ดัง แป๊ก บางคนคิดว่าแบบเนี้ยคือแน่นแล้ว เนี่ยค่ะ ไม่หลุดแล้ว แต่มันยังไม่แน่นนะคะ ให้บิดให้ดังเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราปิดฝาขวดเรียบร้อยนะ ให้เพื่อนค่ะ ใช้น้ำแข็งค่ะ ผสมกับน้ำนะ ให้เป็นน้ำที่เย็นค่ะ สำหรับใครจะนำแช่ตู้เย็นนะ ให้ทำขั้นตอนนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครแช่ในน้ำแข็งอยู่แล้วนะ คือใช้น้ำแข็งโปะอะไม่ต้องทำขั้นตอนนี้นะคะ นี่กรณีคือถ้าเราทำทานกันค่ะ ปกติแล้วถ้าเกิดทำขายเขาก็จะมีน้ำแข็ง หลังจากคั้นเสร็จให้แช่ลงไปในน้ำแข็งได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครทำทานแล้วแช่ในตู้เย็นนะ ให้เพื่อนใช้น้ำค่ะ ผสมกับน้ำแข็งนะ เพื่อให้น้ำเป็นน้ำที่เย็นจัดค่ะ ทำไมถึงต้องทำแบบนั้น เพราะความเย็นของตู้เย็นค่ะ มันให้ความเย็นที่ไม่สม่ำเสมอ หรือแล้วก็ให้ความเย็นที่ช้านะ เวลาเราใส่ตู้เย็นค่ะ มันจะทำให้ส้มของเราค่ะ เวลาแช่แล้วมันจะแยกชั้นนะคะ นี่ค่ะ เราทำให้เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะ แล้วเอาน้ำส้มที่เราปิดฝาขวดเรียบร้อยแล้วแช่ลงไปเลยค่ะ เราจะแช่จนกว่าน้ำส้มของเรามีความเย็นค่ะ ให้ทำแบบนี้ไว้เลยนะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ความเย็นของส้มไม่ถึงค่ะ มันก็จะทำให้เกิดการแยกชั้นนะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยก็แช่จนน้ำแข็งเริ่มที่จะละลายเนาะ น้ำส้มอุ๋ยก็เริ่มที่จะเย็นแล้วค่ะ ให้เราใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ สำหรับสูตรการคั้นน้ำส้มฤดูหนาวของอุ๋ยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ